สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรภูธรค่ะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวัดถือว่ามีความสำคัญต่อชุมชนเป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะได้ไปทำความรู้จักกับพระครูสุจินนันทกิจ หรือว่าพระอาจารย์สมคิดนะคะ ซึ่งเป็นพระนักพัฒนาแห่งวัดโป่งคำอยู่ที่อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านค่ะ พระอาจารย์สมคิดนะคะ นอกจากจะเป็นผู้นำทางด้านจิตใจของคนในชุมชนแล้วนะคะ ยังเป็นผู้นำทางด้านปัญญา ที่นำพาผู้คนในชุมชนให้รอดพ้นจากวิกฤตต่างๆ โดยใช้ฐานของธรรมะและธรรมชาติเป็นถนนเส้นหลักค่ะ ที่นำพาผู้คนในชุมชนกลับเข้ามาสู่เส้นทางแห่งการพึ่งพาตนเอง ภายใต้ทรัพยากรของชุมชนค่ะ และเรื่องราวของชุมชนวัดโป่งคำจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เจริญพรธรรมภาพพระครูสุจินนันทกิจ หรือพระอาจารย์สมคิดจารณธรรมโมเครือข่ายศูนย์เรียนรู้พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วัดโป่งคำอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านในส่วนของกิจกรรมที่ที่ทางศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้ วัดโป่งคำได้ทำกิจกรรมก็มีสามกิจกรรมหลักๆกิจกรรมที่หนึ่งเป็นเรื่องของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในเรื่องของดิน น้ำ และก็ป่า ป่าไม้ แล้วก็กิจกรรมที่สองคือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเกษตรแบบผสมผสานโดยยึดหลัก แนวทาง ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นแนวทางของการปฏิบัติ แล้วก็กิจกรรมที่สามก็เป็นเรื่องกิจกรรมที่เกี่ยวกับ กระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรแบบครบวงจร ซึ่งมีการส่งเสริมการปลูกการพัฒนาและก็ในเรื่องการตลาดคือ ดูแลเรื่องการจัดการอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของของกิจกรรมที่ ที่ทางศูนย์เราได้ทำอยู่ กิจกรรมที่ขับเคลื่อนในพื้นที่ในชุมชนเนี่ย จริงๆแล้วตอนนี้เราก็ทำเหมือนกับที่เป็นกิจกรรมหลักๆธรรมภาพได้ทำในเรื่องของ ป่าชุมชนถือว่าเป็นป่าต้นน้ำของคนในชุมชน ซึ่งป่าตรงนั้นก็ถือว่าเป็นป่าที่ที่ชาวบ้านเขาได้อุทิศ พื้นที่ แล้วก็ให้ทาง พระ ได้ ไปทำกิจกรรมตรงนั้นร่วมกับชาวบ้านแล้วก็ประกาศให้เป็นเป็นป่าชุมชนแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นป่าต้นน้ำแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชนในหมู่บ้านด้วย แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับการฝึกอบรม คนรุ่นใหม่ ให้หันมาใช้ เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นส่วนของเทคโนโลยียุคสมัยเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการต่อยอด เพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตภาคการเกษตรของของเกษตรกร ซึ่งในเรื่องของการเอาสื่อมาเป็นมาเป็น ช่องทางของการขายผลผลิตภาคการเกษตร แล้วก็ กิจกรรมที่ขยับขับเคลื่อนทุกวันนี้ก็ขยายเครือข่าย ตอนนี้ทางทางศูนย์เราก็มีเป็นศูนย์ประสานงานของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์น่านซึ่งตอนนี้เรามีทั้งมีทั้งหมดสามสิบหก เครือกลุ่มกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์น่าน แล้วก็มีหนึ่งร้อยหกสิบสอง ครอบครัว แล้วก็มี หนึ่งพันสองร้อย กว่ากว่าไร่ที่เราทำเรื่องการเกษตรแล้วก็มีการรับรอง โดยระบบของของเครือข่ายที่เราได้ตั้งเกณฑ์มาตรฐานไว้ แล้วก็ ในเรื่องของศักยภาพขององค์กร ความรู้เด่นๆของเราเนี่ยนอกจากที่เราจะไปส่งเสริมให้เกิดความเป็นกลุ่มเครือข่าย แล้วก็ทำแบบเหนียวแน่นแล้วสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือในเรื่องของการรองรับ ใช้ศูนย์ของเราเป็นพื้นที่รองรับผลผลิตภาคการเกษตรของเกษตรกร ซึ่ง เราเรียกว่าศูนย์กระจายสินค้าผลผลิตภาคการเกษตรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หากว่าเครือข่ายที่รับรองว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมี เราก็จะรับ รับ ผลผลิตภาคการเกษตรตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ทุกชนิดนะนะที่มาตรงนี้แล้วก็ดูแลให้ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือเราก็ไปเชื่อมกับทางในส่วนของ หน่วยงานองค์กรที่เป็นภาค ภาคธุรกิจ โดยเฉพาะเป็นผู้ประกอบการแล้วก็เพื่อเป็นปลายทางของผลผลิตภาคการเกษตรเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร อันนี้ก็เป็นเป็นกิจกรรมหลักๆที่เราทำอยู่เนี่ย นี่ก็เป็นศูนย์รวบรวมสินค้าด้านการเกษตรของชุมชน ที่เป็นเครือข่ายวิสาหกิจ ชุมชนเกษตรอินทรีย์ของของน่านซึ่งทางศูนย์เราได้เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมผลผลิตเหล่านี้ ซึ่งผลผลิตเหล่านี้ก็จะมาจาก ชุมชน ที่เป็นเครือข่ายก็จะมีทั้งฟักทอง มีเสาวรสมีกล้วยมีแตง คือมันก็พืชเศรษพืชเกษตรทุกชนิด จะมารวม กันที่นี่ แล้วจากนั้นก็ที่นี่ก็จะเป็นส่งไปสู่ในเรื่องของตลาดปลายทาง ซึ่ง ก็มีหลายหลายแห่งที่เราไปส่ง ทั้งระดับพื้นๆแล้วก็จนถึงระดับ modern trade เป็นห้างที่เรา ส่งทุกอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็ส่ง หนึ่งครั้ง ในส่วนของวันจันทร์ อันนี้ก็ถือว่าสร้าง รายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็สร้างรายได้ กระจายรายได้ให้กับ คนที่สนใจในการที่จะมาเรียนรู้เรื่องการทำแพ็คกิ้ง ผลผลิตเหล่านี้ตลอดจนถึงการ ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ กระบวนการ การทำเกษตรแบบครบวงจรปลูกจัดการแล้วก็เรื่องการตลาด นี่ก็เป็นฐาน เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์พืช สมุนไพรพื้นถิ่น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราให้ทาง เกษตรกรผู้สนใจในเรื่องของ สุขภาพ ให้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ ไอ้สมุนไพรพื้นถิ่นที่เรามีอยู่ ก็มี หลายหลายหลายอย่างที่อยู่ในบริเวณนี้ ตั้งแต่สมุนไพรขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นขมิ้น แล้วก็ มี กระชายขาวกระชายเหลืองกระชายดำ แล้วก็มีหอม หอมแดง ต้นหอมแดง แล้วก็มีหลายๆอย่างด้วยนะที่นี่ก็เป็น เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสมุนไพรเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นเป็นมุมที่เราจะมาเรียนรู้ด้านเรื่องของการทำเกษตรเชิงปราณีต ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าในพื้นที่ เล็กๆน้อยๆ แต่ว่าหากว่าเราเข้าไปเหยียบปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นในเรื่องของ พืชผัก ผลไม้ที่มีความหลากหลายแล้วก็แน่น ไปกับพืชอาหาร ซึ่งพวกเราทั้งหลายจะได้เห็นนะไม่ว่าจะเป็น ถ้าไม้ผลก็ทุเรียนเนี่ยขึ้นขึ้นดีมาก งาขี้ม่อนเนี่ยเป็นงาเป็นพืชพื้นถิ่นของของน่าน แล้วก็ชะอมไรหนาม พวกไอ้ที่เห็นชัดเจนก็พวกกูด ซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่น ศูนย์เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านพลังงานทางเลือก ที่นี่ก็เป็นเตาเผาถ่านแบบคุณภาพสูง แล้วก็ถามว่าไม้ที่เรามาทำถ่านเนี่ยได้มาจากไหนก็มาได้มาจากป่า ที่เราช่วยกันอนุรักษ์ แล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็นำมาใช้อย่างเหมาะสม อ่าซึ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรที่นำมาใช้ ในการพัฒนา วิถีชีวิตของตนเองอย่างพอดีแล้วก็พอเพียงแล้วก็พองามด้วย นี่ก็เป็น พื้นที่เรียนรู้ ที่ว่าด้วยการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องต้นไม้ และก็ป่าไม้ ซึ่งที่นี่ก็ เมื่อก่อนก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ เชิงเดี่ยว แต่พอดีก็เมื่อเกิด ปัญหาเรื่อง ปัญหาที่เป็นผลกระทบจากการทำ พืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวเนี่ยก็เลยลองปรับเปลี่ยนมาแบบปลูก ต้นไม้แล้วก็ปลูกแบบคละเคล้าผสมผสาน อันที่ขึ้นเองโดยธรรมชาติก็มีอันที่ปลูกแซมก็มี ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ณบัดนี้ก็มี ความหลากหลายเรื่องของพืชสมุนไพร ที่เราไม่ต้องปลูกแต่ก็มาขึ้นเองโดยธรรมชาติของมัน เหมือนกับพวกเราทั้งหลายได้เห็นเนี่ยคือเป็นพืชสมุนไพรทั้งนั้นเลย ในส่วนของการหลักการ ที่เรา ยึดเป็นแนวหลักของการดำดำเนิน วิถีชีวิตของเครือข่ายพี่น้องที่เป็นเครือข่ายของเรา เราจะเน้นในเรื่องของการนำหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะเป็นแนวทาง ของการดำดำเนินกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความมีเหตุและผลอะไรเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น ความรู้ เราก็จะเราก็พยายามที่จะเน้นในเรื่องของความรู้ใหม่ และก็ความรู้เดิมที่เป็นองค์ความรู้ภูมิปัญญาของชุมชนนะ มาผนวกกัน แล้วก็จะได้ชุดความรู้ที่ดีๆ แล้วก็นำมาเป็นแนวทางของการปฏิบัติอย่างเช่นโครงการสวมหมวกให้ภูเขาใส่รองเท้าให้ตีนดอย จริงๆแล้วก็คือเราใช้หลักห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบก็คือพยายามทำให้เกิดในเรื่องของเป็นป่าชุมชน ป่า อนุรักษ์หรือว่าเป็นป่า เป็นป่าไม้ พืชพื้นถิ่นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องของการปลูกไม้อนาคตไม่ว่าจะเป็นไม้สัก ไม้ยางนา หรือว่าไม้ผลอื่นๆที่ใช้ระยะเวลา สามปีห้าปีสิบปีนี่มันจะตอบ มันจะเกิดผลนั่นเนี่ยแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องของการทำเกษตรเชิงประณีตหมายความว่าที่ตรงนั้นก็จะเป็นที่เราใช้จัดระบบเรื่องดิน เรื่องน้ำแล้วก็เรื่องวิถีเกษตร ที่มันเป็นที่มันตอบโจทย์ชีวิตทั้งที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตที่สำคัญเป็นเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพจิตด้วย อันนี้การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางของการปฏิบัติซึ่งเราก็ไม่เน้นในเรื่องของการปฏิเราไม่เน้นเรื่องการ ปลูก เรื่องด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว เราปลูกเพื่อให้มันสัมพันธ์กับความเป็นธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญก็คือเราเน้นเรื่องปลูกแล้วมันมีกินตลอดปี เมื่อมีกินแล้วมันสร้างความเป็นญาติเป็นมิตรเป็นพี่น้องด้วย ที่สำคัญมันมาเพิ่มรายได้โดยการที่ เรามีของดีเนี่ยที่ปลอดสารพิษสารเคมีไปสู่ให้กับคนอื่นปลายทางคนอื่นได้ได้บริโภคสิ่งเหล่านี้ ซึ่งสุดท้ายมันก็คือเป็นเรื่องของบุญบุญที่เรามีส่วนสร้างให้เกิดเรื่องสุขภาพด้วย ศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติวัดโป่งคำอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านก็ อยากจะให้ขอเจริญพรเชิญคุณญาติคุณโยมหรือว่าผู้ที่สนใจ ในการที่จะพัฒนา หลักสัมมาชีพโดยปรับเปลี่ยนวิธีคิดจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นทำเกษตรเกษตรทำเกษตรบนฐานทุนมาเป็นเกษตรบนฐานธรรม น้อมนำเอาธรรมคำสอนของศาสนาเป็นแนวทางของการปฏิบัติ น้อมนำเอา ให้เข้าถึงในเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ให้เข้าใจในเรื่องของวิถีวัฒนธรรมที่สำคัญคือน้อมนำเอาหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมีฐาน ฐานธรรมะ เป็นเป็นเครื่อง เป็นเป็นฐานให้เกิดวิธีคิดเหล่านี้ ก็อยากจะเจริญพรเชิญพวกเราทั้งหลายเนาะได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ มาเรียนรู้ร่วมกันหรือว่ามาและมาเสริมเติมแต่ง บางสิ่งบางอย่างอาจจะขาดหายไปบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีบ้างหากว่าเราสามารถที่มาเรียนรู้ร่วมกันได้มันก็จะมันก็คงจะเกิดเกิดประโยชน์ซึ่งทุกวันนี้ก็มีคนได้มาเรียนรู้หลายๆเรื่องนอกจากเรื่องวิถีเกษตรวิถี ธรรมวิถีไทยแล้วเรายังมีเรื่องของการนำเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาด้านสุขภาพเรามีเรื่องของการทำเรื่องของสมุนไพรด้วย ในส่วนของศูนย์ในศูนย์เรียนรู้นี้เรามีต้นไม้ที่เป็นพืชสมุนไพรอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบสามชนิด หวังว่าญาติโยมทั้งหลายที่สนใจประเด็นเรื่องของสุขภาพก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้เนาะงั้นท้ายที่สุดนี้ก็ขอ ให้ทุกๆท่านทุกคนเนาะได้ชม คลิปนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงภูมิใจว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยเรามีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา ให้ ให้เกิดความรู้ให้เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่น แล้วก็ผู้เบิกบานอยู่เสมอเนี่ยหากว่าเราน้อมนำเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในใจความเจริญก็จะคงจะเกิดขึ้นในกับพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ทุกท่านทุกคน มีความสุขความเจริญเนาะ อ่าแล้วก็มีความสุขภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ขอเจริญพร
แนวทางสำคัญของการพัฒนาชุมชนวัดโป่งคำให้ประสบความสำเร็จของพระอาจารย์สมคิด นั่นคือการบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า และคน ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดความสมดุลและยั่งยืน ผู้คนในชุมชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สอดคล้องกับธรรมะและธรรมชาติ แล้วพบกับรายการเกษตรภูธรในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ซึ่งจะเป็น อี พี พิเศษ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้นะคะกับเกษตรกรผู้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่ในชุมชนต่างๆ และได้เดินทางมาร่วมงานตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรวิถีใหม่จัดขึ้นระหว่างวันที่ หก และ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชมผ่าน Facebook Live ของทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรได้นะคะ แล้วพบกันค่ะในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ